พี่ทำอะไรตึกนี้ไม่ได้หรอก เขาใช้สี Shield Series ช่วยปกป้องตึกจากแดดร้อนและความชื้น จึงทนเป็น 10 ปี
Super Shield และ Shield One สีตระกูลแกร่งจาก TOA Shield Series
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะ Nescafe Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร มีซองนี้ ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
ไม่แซ่บ
นี่เลยครับ เคล็ดลับความแซ่บไม่ว่าจะเป็นต้ม
ดีค่ะตำดีค่ะยำดีค่ะยำดีค่ะ
แซ่บทุกครัว นัวทุกขวดต้องดีคัก
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
Air Carrier Copper ดียังไง ทน ด้วยคอยล์ทองแดง ประกันสูงสุด 10 ปี คุ้มประหยัดค่าไฟ ล้างตัวเองได้ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ทั้งทน ทั้งคุ้ม เลือก Copper จาก Carrier
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆแซ่บ
กินกับลาบก็แซ่บกับน้ำพริกหนุ่มกลำ
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่า ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย